ก็สวัสดีครับน้องๆ วันนี้อยู่ผมแดนนี่นะครับ ผมสุ่มมาเจอ เอรันดอร์เม็ดชมนะครับ เม็ดชม มาดูกันนะครับว่าเกมนี้เอรันดอร์เม็ดชมจะแบกผมได้หรือเปล่า คือเกมนี้ก็ ว่าจะมาดัน rank ชิวๆแหละ แต่ก็ สุ่มเจอเม็ดชมเฉยนะครับ ก็ขอดูสเต็ปเอรันดอร์เม็ดส้มหน่อย เพราะว่า ถามว่าทำไมถึงต้องขอดู เพราะผมก็อดีตเอรันดอร์เม็ดส้มเหมือนกันนะครับผม ผมก็อดีตเอรันดอร์เม็ดส้มนะ ก็เลยต้องขอดูฝีไม้ลายมือหน่อยว่ามันเป็นยังไงทำเอรันดอร์ตัวนี้มันพอไหวหรือเปล่า หรือว่าเม็ดส้มพอเล่นดุหรืออะไรประมาณนี้นะครับ โหเจอกับไฮโน่ว่ะน่ารำคาญอยู่นะไฮโน่เรายังสู้มันไม่ได้หรอก ตัวมันน่ารำคาญว่ะ น่าจะโดนมันกดไปก่อนนะครับ ก็ซีซั่นนี้ผมว่าจะดันกอนะครับ ส่วนมากก็โซโล่อะ เพื่อนเพื่อนไม่ค่อยเล่นด้วย เพื่อนไม่ค่อยครบครับ หยอก เฮ้ยไฮโน่นี่มันแอคอะไรนักหนาวะ
buff แดงเรายังไม่เกิด
แอคเกินแอคเกินลูกเพ่ เดี๋ยวถึงเวลาเดี๋ยวมีเห็นบอกเลยแอคอย่างเงี้ย แอคอย่างเงี้ยแอคอย่างเงี้ยแอคอย่างเงี้ยมาดิมาดิ มาดิ มาดิ มาดิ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  มาดิ แอคอย่างเงี้ยแอคอย่างเงี้ยเดี๋ยวเล่นให้รู้จัก
ศัตรูเลน Dark หายไปแล้ว
ตอนนี้ผมก็ประมาณ20ดาวแล้วนะครับผม มาดูกันว่าผมจะทำภารกิจซีซั่นนี้สำเร็จหรือเปล่านะครับใส่กอนะครับ ไม่กอก็อย่างน้อยก็ซูพิม60-70ดาวแหละครับ โอ้ยเจอไฮโน่เว้ย แอคอะไรนักหนาลูกพี่
ป้อมเลน Dark ของเราถูก
ลูกพี่นี่ก็แอคเกินเนาะ เดี๋ยวผมเล่นให้รู้จัก รอก่อน พอผมตีใกล้ตายก็จะหนี ไฮโน่เนี่ย ตัวมันมีแค่นั้นจริงๆ ลากออกก่อน มาแท็กกลาง ขอแท็กด้วยนะพี่นะ แท็กด้วยนะนะ ไม่ไปไม่ไปเราไม่ไปครับเราขอแบบทำให้ตังเราแซงไฮโน่ก่อนตอนเนี้ย ไฮโน่ลงไปมันก็ไม่ได้มี Impact มากขนาดนั้นสวยเพื่อนเราได้ด้วยนะ เอรันดอร์เอรันดอร์ เอรันดอร์ป่ะโอ้ย เอรันดอร์ลำอยู่ครับเอรันดอร์ลำเอรันดอร์ลำเอรันดอร์จะตายเรียบร้อยเอรันดอร์ตาย ไม่เป็นไรไม่เป็นไร เสีย3นะครับเราต้นเกมนะแต่ก็ คุ้มไหมหรอก็ไม่ ก็ผมว่ามันก็ไม่ได้เสียหายอะไรมากหรอกต้นเกม แล้วผมก็กู้คืนในทีมได้อยู่เหมือนเดิมแหละ ว่าผมก็โบบารอนอันดับ1บวกเอรันดอร์อันดับ1นะครับ <laughs> ไปเรื่อย ผมนี่ก็ไปเรื่อยไปมั่วไปตัวนะครับ อย่าถือสาผมเลย ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด ติดตามกดแชร์ให้ผมด้วยนะครับ เฮ้ย เฮ้ยมันเอาเอรันดอร์เม็ดส้มผมว่ะ โหยคิดอะไรอยู่วะนี่ไงโดยเอรันดอร์เม็ดส้ม warp ใส่ด้วยนะครับ เอาจาดเอรันดอร์ผมเล่นให้รู้จักว่ะ ฝั่งนู้นอ๋อหยานฟาร์มผมนึกว่าเคนฟาร์ม โอเคโอเครู้เรื่องหวังเกียบรู้เรื่องกระเบื้องแล้ว off มันก็จะเหงาๆหน่อยครับคือ ก็เหงาๆอ่ะมันก็ไม่ค่อยได้บวกลงไปเติมเพื่อนสักเท่าไหร่หรอก นานๆที fight ใหญ่จริงๆครับ ไม่สำคัญมากผมก็จะไม่ไปเพราะว่าผมคิดวิเคราะห์แยกแยะอยู่ในหัวตลอดเวลาครับว่า ถ้า fight ไม่สำคัญผมก็ไม่ลงไปเติมนะครับ
ป้องกันศัตรูหายไปแล้ว super creep
ผมต้องเปิด ulti ออกนะช็อตเนี้ย ออกก่อนออกก่อนเสีย flick ด้วยแต่ก็ยังดีอยู่ครับเราไม่ตายนะ เราก็พยายามอย่าตายมากครับ off ต้นเกมนะ เกมนี้ผมมาดูเอรันดอร์แล้วก็บวก วิธีเดินเกม offlane ของผมนะครับ คือซีซั่นนี้ส่วนมากผมเล่น carry ไป ผมเล่น carry ไปประมาณ100กว่าตาแล้ว แต่เวลาโซโล่ผมก็ต้องเล่น off แบบส่วนมากถ้ากดโซโล่แล้วกดเลน carry มันไม่เจอห้องเว้ยผมก็เลยต้องเสียสละกด off กับ mage งงเหมือนกันคนน่าจะเล่น carry เยอะนะครับ มาเนี่ยนะมาเนี่ยนะมาเนี่ยนะย่านอยู่โบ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  ย่านอยู่โบบ่เคยย่านบ่เคยย่านบ่เคยวันบ่เคยวันบ่เคยวัน เอาเสีย flick เฉยเอ้า warp เฉยว่ะ
ของเราถูกโจมตี
warp ก็ warp ไปพี่ชาย warp ไป ผมก็ดูดเลือดเรื่อยๆเล่นกับพี่ได้ทั้งวันเหมือนกันอะผมก็ดูดเลือดเรื่อยๆผมก็ดูดเลือดเรื่อยๆผมก็ดูดเลือดเรื่อยๆ ผมก็ดูดเลือดเรื่อยๆผมมี ulti ด้วย ผมก็ดูดเลือดเรื่อยๆผมก็ดูดเลือดเรื่อยๆผมก็ดูดเลือดเรื่อยๆผมก็ดูดเรื่อยๆผมก็ดูดเรื่อยๆผมก็ดูดเรื่อยๆ ตะโอ้โห เอรันดอร์หน่อยเพื่อน โอ้พลาดว่ะ โหเป็นไรวะเวลาอัดคลิปผมเล่นไม่ค่อยออกเลยว่ะ ผมเขินท่านผู้ชมนะเนี่ย ที่จริงผมเล่นโหดมากผมไม่มีตายหรอกอย่างเงี้ยผมบอกเลย แค่นี้ผมไม่มีตายแต่อันนี้ผมเขินท่านผู้ชมเฉย เฮ้ยสวย ช่วยกันดีอยู่ช่วยกันดีอยู่ทีมเราช็อตนี้ สวยทีลิสวย very good very มาก
น้อยแล้วกลับบ้านก่อน
เฮ้ย โหมันรังควานไม่เลิกว่ะ ไอเคนตัวนี้ ต้องกลับไปกันบนว่ะคนดู
โจมตีป้อม
ต้องขึ้นก่อนต้องขึ้นก่อน โบบารอนดาบสายฟ้านะครับผมบอกเลยโกง ลองเอาไปเล่นดูนะ ผมเล่นมา10เกมแล้วชนะ1 <laughs> หยอก โบบาลอนดาบสายฟ้าเล่นมา10เกมชนะไป1เกมนะครับหยอกเล่นครับหยอกเล่นหยอกเล่นเฉยๆ โอ้ยไฮโน่นี่เนาะ ตัวพ่อนี่ ตัวพ่อนี่ก็น่ารำคาญจริงๆเลยตัวพ่อนี่ก็น่ารำคาญจริงๆเลย เพื่อนกันกลางกันหน่อยดิ เราเสียกลางก่อนนะเราไม่ค่อยคุ้มเลยนะครับ เอาตรงๆเลยเพราะเราเสียกลาง
เลน Dark ของเรา
กลางมันสำคัญนะ เพราะศัตรูแบบจะเข้าป่าเราง่ายกลางเราถ้าเราเสียกลาง ไม่ไหวแล้วเว้ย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 มาดิมาดิ ก็มาดิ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 โอ้มันลุม มันลุมไม่เฉยหรอก อู้ สวยแค่นั้นแหละ มาดหนาไง ทำมาดเนี่ยทำมาด
ถูกโจมตี
แต่โดนเอรันดอร์เม็ดส้มผมเล่นให้รู้จัก โอ้ยทำไมไฮโน่มันน่ารำคาญอย่างวะ ตัวมันเนี่ย เฮ้ยมันเอาเอรันดอร์ผมตายนะ แม่งถึกด้วย เฮ้ยเฮ้ย โหยขนาดเลือดแค่นั้น ยังค้ำได้เป็นชาติอะครับ ได้อยู่ได้อยู่
ป้อมเลน Dark ของ
เราต้องรอ
โจมตี
รอหน่อยอร่อยแน่ โอ้ย โอ้ทำไมมีตัวแรงๆวะ ไม่ไหวแล้วเว้ย เอ้ยผมจะแพ้หรอวะ ผมเพิ่งชนะมาแต่แกะ สักพักด่ากูซะออฟเล่นไรวะโหมก็เต็มที่อยู่ลูกพี่ รอผมก่อนรอผมก่อน ผมเล่นให้รู้จัก ไฮโนมก็ปาไม่พัก สวย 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 มาแล้วจู มาดูมาเบิ่งกันดูมาเบิ่งกันดูไฮนงไฮโนนี่ไฮนงไฮโนนี่หยอดทำไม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  หยอดทำไมหยอดทำไม ฟิกเลยหมั่นไส้ส่วนตัว
มาแล้ว
เออหมั่นไส้ส่วนตัวแค่นั้นแหละฟิกเล่นเลยครับกลัวไม่ทัน ขอคิวมาด้วยตัวเอง พอดีหมั่นไส้เล็กน้อยถึงปานกลางอ่ะนะอ่ะนะอ่ะนะ โอ้เราเสียหายหลายล้านหลายแสนอยู่นะ เราเสียหายเยอะอยู่ครับ แต่เรากลับมาได้นะผมเชื่อมั่น เพราะไฮโนมก็ไม่ได้มีอะไรขนาดนั้นหรอกครับ ผมเชื่อว่ากลับมาได้ชิวๆอยู่แล้ว โอเคกลางสองมีเอลซูกับ อิงเน็ตพ่อมดน้อยคอยรัก เฮ้ยมันจะเอาเอรันดอร์ผมตายเฮ้ยเกินไปหรือเปล่า ได้มันจะเอาเอรันดอร์เม็ดส้มผมตายเลยนะ ผมจัดให้เลนล่างไง มันก็กดดันเราเกิน ผมตามอยู่ ผมตาม ช่วยหน่อย ช่วยหน่อยเพื่อน โอ้ยไม่มีใครตามมาทันเลยว่ะ มาออกดาบฟ้าเลย เกมนี้เราเสียแบบเราเสียที่แบบเราโดนไฮโน่กดครับ คือไอ้โบบารอนมันสู้ไฮโน่ได้ปะวะคนดูทำไมผมโดนกดวะ แต่ผมเล่นโบบารอนผมไม่ค่อยโดนกดเลนเลยนะ แต่มาเจอไฮโน่เมื่อกี้ผมโดนกดวะ ว่าผมไก่วะสเต็ปมันดีเกินหรืออะไรวะ ทีรี่ช่วยหน่อยนะครับเอรันดอร์เราก็ เม็ดส้มก็มนุษย์นะครับไม่ได้เป็นยอดมนุษย์อะไรขนาดนั้นเม็ดส้มก็มีหัวใจครับเม็ดส้มก็ตายเป็น มาดิ ไฮโน่มันเริ่มไม่ไหวกับผมแล้วนะ ผมเล่นให้รู้จักผมเล่นให้รู้จักผมเล่นให้รู้จัก ผมเล่นให้รู้จักผมเล่นให้รู้จัก มันยังเอาลูเมียผมไปอยู่ ใจเย็นเพื่อน เคลียร์ wave ก่อนเคลียร์ wave ก่อน สวย ulti อีก5 วิ โอ้โหมันซูมแม่นจัง โอ้ไม่ไหวว่ะยู เฮ้ย อย่าตายเฮ้ย โอ้โหทำไมเมดเราไม่ไหวเลยวะ ผมก็ไม่ไหวเหมือนกันเกมนี้ <laughs> โอ้โหทำไมผมไม่ไหววะ ตีลีออกดาบดูดเลือดมาทำไมอ่ะ โอ้โห โอ้ย
Acting with integrity.
โอ้ พอผมเปิดไม่มีใครตามเลยอะดูดิ ตามหน่อยลูกพี่ ตามหน่อย ตามหน่อย ตามหน่อยก็หมดเนี่ย ตามหน่อยก็หมด โอ้โหย โอ้ไม่มีใครตามเลยอ่ะ โอ้ย สวย ยิงดิ ถอย
ถอย
เดี๋ยวก็ตาย ตีลีตายก็ หมดเหตุอีก เป็นงี้ผมก็ไม่อยากเปิดให้เว้ยผมก็หมดใจเปิดให้แล้วครับ
อิหยังวะ
ไม่ไหววะ เฮ้ย
ป้อมในของเรา
เคลียร์ก่อนดิ
ถูกโจมตี
อย่าให้นายแตกนะเว้ย นายแตกเล่นลำบากเฮ้ย โอ้ยพอมดแม่งก็ สุดแสนจะน่ารำคาญ แต่ละตัวทีมมัน
ศัตรูเรียก Dark Slayer ออกมาแล้ว
ไฮโน่ก็แอคเหลือหลาย เราคนไทยเว้ย เราไฟเดียวแค่นั้นแหละ ขอแค่ไฟเดียว ไฟเดียวจบเลยเนี่ย ไฟเดียวจบเลย ไฟเดียวจบเลย รออะไรอ่ะ รอช้าอยู่ใย รอช้าอยู่ใย รอช้าอยู่ใยเล่า จบไม่ได้วะ ยังจบไม่ได้วะ ขอไกอาดีกว่าวะ มันแรงเกินไปละ เมทีมัน เฮ้ย ก๊อตเกิดได้เหรอเนี่ย
ระวัง Dark Slayer ให้ที
เกมนี้เล่นเล่นจนลืมดูเวลาเลยวะ
ยัง skill
ว่า15ละ เอาดิไฮโน่มันตาย เราเล่นได้เว้ยช็อตเนี้ย เรารีบ burst ให้มันเห็นตำแหน่งเลยเหรอท่านพี่ พวกมึงไม่เคลียร์แท็บกันก่อนวะ มันมั่ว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 มั่ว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 สวย ชนะแล้วครับเกมนี้รีก่อน ยืนรีบวกเคลียร์แถบเลยไม่กลัว เฮ้ยรันดอร์เฮ้ย จบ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 ยอช้าอยู่ใยยอช้าอยู่ใย มึงย้อนอะไรนักหนามึงย้อนอะไรนักหนาย้อนมาก็แตกสวย สวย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  สวยสวยสวยแม่ใครชื่อสวยขอโทษด้วยนะครับแต่ตอนนี้ทีมผมสวยจริง และทีมผมสวยจริงผมเข้ามาค้ำเลยผมเข้ามาค้ำเลยผมเข้ามาค้ำไฮโน่ หมั่นไส้ส่วนตัวด้วยเลยเข้ามาสุดแค่นั้นแหละ ตีบ้านเพื่อนสวยแค่นั้นเลยคนไทยไฟเดียว เออ โอ้โห ชิวโว้ยชิวโว้ยคนไทยไฟเดียวโว้ย เฮ้ยเอ้าทำไมจอดำหมอ จอดำนานข้าตกใจ ชิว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 ไหนขอดูขอส่องเอรันดอร์หน่อยดิ เม็ดชงเม็ดชมเม็ดส้มเม็ดจมเม็ดจุ่มนะจ๊ะ ไหนวะโอ้ย แต่เม็ดส้มก็มีหัวใจเหมือนกันเลยครับ นี่ครับพ่อหนุ่ม taste ดีสมแล้วที่เล่นเอรันดอร์ taste ดีจริงๆนี่แหละลูกพี่ผมโอ้ยเสมอนี่ว่ะ เล่น900เกมเอง หรือเขาสร้างรหัสใหม่เฉยๆแล้วเขาไม่ได้เสมอหรอกเออ ก็โอเคครับคลิปนี้ก็ไว้แค่นี้ก่อนแล้วกันนะครับถ้าใครชอบอย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้แดนด้วยนะครับผมครับ